ชน ไปได้
อืม
ต้องเจาะแม่งกลุ่ม
เกมมายังวะ
ยัง
กูได้กลิ่นที่อะไรจากห้องกูวะ
เหม็นสาบไปกินสาบป่ะ
ใช่มันมันกลิ่นเหมือนไก่ทอดอะ กลิ่นอะไร
อาจจะหิวก็ได้
กูสั่งเออว่ะกูเพิ่งสั่งข้าวไปสัตว์ยัดแม่ลืม
เนี่ย อะไรเงี้ย
ไม่ก็กินไปเล่นไปจังหวะนี้แต่ต้องแต่ต้องแบบ กูก็จะแบกไม่ได้นะแค่นั้นแหละ
อืม
โอ้โห
เกมมายังวะอีกสามสิบวิอารีนากูจบ
บินแล้วเนี่ย เฮลิคอปเตอร์อะบินละ
ร้านสองเกมว่ะ
นะ
ทำรูป
Jump window's coming up.
เกมจะปิดแล้วเนี่ยไอ้
You've got unknown shooters inbound.
เหี้ย
Consider everyone down there a threat. Stay alert for updates.
ชาร์จได้ไหมอะ แล้วเลือดเต็มเลือดเต็ม หลอด
All right, you're good to go for deployment.
ชื่อไทย
Post up.
ชาร์จเฉย
ไกลจัง
Make your way to that point.
หมดละ
ตึกปะ
พี่ลงนี่ก็ได้ดาวเทาพี่ดาวเทา
รีบลง
ข้างบ้านก็ได้ครับ
ไอ้ลืมเลยตึกเกียร์เนี่ย ใต้ตีนมึงอ่ะ
Hostile dropping near your location.
แล้วน่ะเบอร์สามอ่ะ
กูเองอะ
เออใต้ตีนมึงลืมเลยอ่ะ
ไม่ขึ้นมา
ดูเนี่ย
กูกวาดกูกาดยิงแม่งแล้วอ่ะไม่ใช่น่ะ
ไม่ลูกซองสองกระบอก
ไปไหนละ
You've got some mission
ไม่ได้แล้วว่ะกูต้องเปลี่ยนว่ะ
กดไป
updates. Review them when you can.
วิ่งอ้อมตึกอยู่
ได้ละ
กูลองไป กูได้ปืนละ
เนื้อกูไม่มีปืนว่ะ
ยี่สิบเก้า ขอแตก
โอ้โหมันเห็นก่อน
Your squad's burned. Enemies tracking you.
โอ้จะน็อกอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยตัวเขาตึกไปอ่ะ เพื่อนมันอยู่ข้าง ล่าง
Look alive. Teammate got locked out on enemy position.
ของเฮียพีก็คนก็ลืมเหมือนกันว่ะ
อืม
เต็มตีนกูเลย
อืมมีมีบนหัวมึงเลยพี่
กูจะน็อกสองกูจะน็อกสอง
มันโดดล้มลง
มีเอ็มสี่เหลือด้วยว่ะ
เวลาสัตว์ไม่ไหวก็ปืนพกกูหรอกไอ้เหี้ย
You got backup coming.
กูไม่ไหวก็ปืนพกกูกัน หรอกไอ้ควาย
Team up to get the job done.
อยู่มาเอาปืนได้นะมี เอ็ม สี่ อยู่ตรงกูเลย
Check your missions.
อยู่ชั้นกูเลยชั้นกู มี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 
เฮ้ยโดดโดดไปทางขวาโดดทางขวา
โดดล่มมา เออเออเออ
Hostile shooter jumping into your area.
เฮ้ยเหนืออะไรนี่ดูเออ
ไม่ยิงหลังว่ะ ก็ทำไมเสียงมันอยู่กับเราตัวนึง
มีมีกูก็ได้ยินเหมือนกัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงอ่ะ หน้าหน้ากูหน้ากู
โอ้โหลูกซองไอ้เหี้ยหน้าหี
สวย ลงไป
ลงมาได้ปะลงมาได้ปะ
ได้ได้ได้
Hang in there. That's it. Stay with me.
ไม่คืออะไรเลยเหรอ
เมื่อกี้ศพมันอะบนหัวกูอะ
ยังไม่ได้ซ้ำเลยเพื่อนมีศพ
เออนั่นแหละนี่ไม่เห็นแล้ว น่าจะกดตายไปแล้ว
อืม แล้วก็มีศพอีกตัวนึงที่อยู่ในในบ้านนะใช่ปะ
เออในบ้าน
Knock and lock. You're heading back in.
เอ้ยยิงวะ
เออ
แม่
เห็นอะไรแล้ว
เออรอด โดดลงหามึงปะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่
ตัวตัวยิงมันวิ่งออกเลย
เมื่อกี้เหมือนในตึกมีตัวต้องลองคิดก่อน
ตัวยิงพวกมึงก็ไป
เจ็บกูได้ยินเสียง โอ้มันไกลกันไปวะ
Ordnance inbound. Get clear.
มีมีมีนี่ด้วยนะมีที่เกาะที่อีกเลยอะไรอยู่หล่น
กูลงข้างล่างก่อนไป
ตรงกู ที่เงี้ยมันอยู่ตรง ตรงศพไอ้เหี้ยนี้เลยแต่อยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่มันอยู่หน้ากูเว้ยตอนแรกมันเหมือนมันวิ่งออก
Munition available.
เหมือนมันวิ่งไปหน้ากูอยู่นะ
หัวมันที่ไหนวะ
เจอแล้วเจอแล้วนู่นลงจากรถลงจากรถนู่นเลย
เห็นแล้วนะข้างบนนะ
พี่ พี่เอากล่องไปพี่
Get your heads down.
เออ
Incoming fire support.
มีคนโดดได้อยู่กัน
อืม
เฮ้ยฮอฮอฮอไอ้เหี้ย
ไม่มี โอ้ไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บนตึกบนตึกบนตึกเราบนตึกเราไอ้พี่บนตึกเรา
อะไรเพื่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วที่มันไม่มี
มัน ฮอมันกระโดดมันปล่อย
กูยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่ร้อยร้อยหกร้อยหกเพื่อนร้อยหกเอ้ย
อ๋อเพื่อนมันใช่ปะ
อืมมันปล่อยฮอ
เอ้ยมันยิงยังไงอ่ะมันยิงยังไงอ่ะ
ฮอ มันเหมือนโปเลยว่ะ
ร้อยหกทียัดได้เพื่อนวิ่งวนอยู่วิ่งวนอยู่ทางนี้ทางนี้ดูละมากันเห็นปะ
Your mission is up. Mark on your map.
ระวัง นะว่ามันเหมือนโปเลยว่ะ
ไอ้เชี่ยทำไมมันมัน
เออเหมือนโปรเลย
ใช่ใช่เหมือนโปรเลยเพื่อนอยู่ๆมันยิงกูแบบ อยู่ดึงได้เพื่อน
แบบมันมีตัวหนึ่งจะยัดมึงพูดข้ามไปอะไรอย่างนี้ โอ้ยเฮีย
เดี๋ยวนะ
ถุย
มันดึงมันดึงกันในยุงมันดึงกัน
เออ
โปใช่ไหม มันอยู่กับผม
โอ้โหมึงรู้ไม่ยิงเลย
ใช่ตัวหน้าตัวหนึ่ง
เกมไอ้ไกมีโน่
ว้าว
พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ยังไงก็โป
โอ้
เฮียโอ้ ไอสัตว์
เอ้ยติดที่อะไรอ่ะ
Got a target-rich environment.
ไม่คือหอ กระโดดลงผาเหี้ยพ่อ
Stay alert.
มันส่งเพื่อน
กูถอยแล้วนะ
เออ คือทุบไกลใช่ไหม